ครับต่อไปจะเป็นการ รื้อเครื่องเบื้องต้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กระดาษติดหรือมีเสียงดังแล้วเอาไม่ออกนะครับสุดท้ายเราต้องรื้อเครื่องครับ สิ่งที่เราจะใช้นะครับเราก็มีไขควงสองแบบครับอันนี้เขาเรียกประแจดาวนะครับเบอร์ ที ยี่สิบ อันนี้ก็ไขควงสีแฉกนะครับแล้วแต่รุ่นที่เราจะใช้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เราก็ถอดนะครับถอด ถอดไขควงออกก่อนนะครับ ถอดน็อตออกนะครับมันจะมีน็อตยึดหัวไว้นะครับสี่ตัว ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็ถอด น็อตครบสี่ตัวนะครับเราก็หากระดาษนะครับมาลองกันไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ยกหัวมา หงายลงครับหงายมันลงนะครับ การสวิตช์เครื่องนะครับเครื่องนี้ต้องหงายลงนะครับ เราก็จะเจอน็อตอีกสี่ตัวนะครับใช้ ที ยี่สิบเหมือนกันนะครับ ขันนะครับ หงายมาเราก็จะเห็นนะครับตัวสีขาวนี่เขาเรียกตัวบังคับกระดาษนะฮะ เราก็จะเปิดฝาได้นะครับ เปิดฝาออกนะครับเราก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้ก็คือแผงวงจรนะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะฮะนี่คือชุดเฟืองนะครับ อันนี้ใบมีดกับตัวกระดาษ อันนี้สวิตช์ ก้านถังเต็มนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูถ้าเกิดจากมีดังเอี๊ยดเอี๊ยดนะครับเราให้ดูครับกระดาษที่ติดอยู่ตามร่องนี้นะฮะ แล้วก็ทำการ หนีบออกนะครับหนีบออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ใช้สเปรย์นะครับ ล้างใบมีดนะครับฉีดนะครับฉีดตรงฉีดเฉพาะตัว บังคับกระดาษนะครับเราอย่าไปฉีดที่ตัวใบมีดนะครับ ฉีดเพื่อให้กระดาษที่มันติดอยู่อ่อนนิดนึงเวลาย่อยมันก็จะหลุดออกมาได้ไม่มีเสียงดัง หรือถ้าเจออาการที่ว่า เยอะจริงๆนะครับเราก็จะถอดวิธีถอดเครื่องนะเราก็จะถอด เซ็นเซอร์ก่อนนะครับอันนี้เซ็นเซอร์ใบมีด แล้วก็ ถอดชุด มอเตอร์นะครับ มอเตอร์สายไฟนะครับเวลาถอดจำไว้นะครับสายไฟเนี่ย ถ้าเสียบผิดนะเครื่องจะเสียนะครับ นี่ถอดนะครับถอดที่สายมอเตอร์นะครับ สายแก๊กนะครับ เราก็สามารถยกเครื่องยกมอเตอร์มอเตอร์ออกมาได้นะครับ ยกมาแล้วเราก็มาตั้ง นะ นี่ก็ตัวชุดใบมีดนะครับ แล้วก็รื้อนะครับ วันนี้เราจะรื้อเฟืองนะฮะสมมติว่าเครื่อง ต้องรื้อเลยเราก็จะมีถอดถอดน็อตเฟืองนะครับแล้วก็ถอดเราก็จะเห็นเฟืองนะครับ น็อตจะไม่เหมือนกันนะครับน็อตจะตัวใหญ่กว่า ก็จะถอดออกนะครับ อันนี้เขาเรียกฝาครอบเฟืองนะครับถอดออกมาก็จะเห็นฝาครอบเฟืองนะ ตัวกระดาษตัวในข้างในก็จะมีเฟืองครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้า เฟืองทุกตัวครับมีประโยชน์หมดนะครับ เวลาตรวจเช็คเราก็จะไปล้างด้วยจระบีเอ้ยล้างด้วยน้ำมันสนนะเพื่อให้จระบีที่ติดอยู่ออกจะได้เห็นว่าเฟืองเสียไม่เสียนะครับ ต่อมาเราก็จะถอดชุดใบมีดนะครับ ชุดใบมีดนะครับ ก็ถอดน็อตก่อนนะฮะ อาวุธที่สำคัญของเรานะครับ ที ยี่สิบ นะครับ แยกน็อตแยกประเภทไว้นะครับไม่ให้ของสลับกัน ครับ ส่วนด้านนะครับ อันนี้เขาเรียกแม่เหล็กนะครับจับ ใบมีดนะครับผม ถอดมาก่อนนะครับ ก้านนะครับถังเต็มนะฮะถอดมาก่อนนะครับในก้านถังเต็ม แล้วก็จะถอดน็อตสี่ตัว ถอดแล้วครับ เราก็แยกออกนะครับ มือจับมีดก่อนครับ แยกออกครับอันนี้คือชุดใบมีดนะครับที่เราเห็นนี่คือใบมีดนะครับ เป็นชุดนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียก ตัวห้องกระดาษนะครับเราก็ทำความสะอาดนะฮะออกให้หมดตรวจเช็คเฟืองนะครับเรียบร้อยนะ สุดท้ายแล้วต่อไปเราก็จะประกอบคืนครับ